ตอนนี้ก็บอกได้ว่ามีแค่ส่งออกกับการลงทุนของภาครัฐเท่านั้นเองนะคะที่พอจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้หนึ่งในนั้นคือการลงทุนภาครัฐค่ะการลงทุนภาครัฐเนี่ยเป็นล้านล้านบาท
อือฮึ ใช่ อืม
ปีหกสองเนี่ยลงทุนไปทั้งหมด หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาททั้งหมด สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น กว่าโครงการด้วยกันมาถึงปีหกสาม หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านล้านบาท สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น กว่าโครงการและเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทอันนี้ก็คือล้อไปกับเศรษฐกิจแต่ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ ห้าล้านสองแสนสี่หมื่น กว่าโครงการมาปีนี้เอกชนเขาประเมินกันแล้ว
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทมูลค่าเยอะนะคะตัวโครงการเนี่ยก็ไม่น่าจะหนีต่ำกว่า
ค่ะ
ห้า ล้านกว่าโครงการด้วยกันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เอส เอ็ม อี
อืม
กับผู้ผลิตสินค้า Made in Thailand
ค่ะ
คาดว่าน่าจะได้อานิสงส์จากโครงการของภาครัฐนะคะมาดูย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากดูเครื่องจักรสำคัญในประเทศไทยที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะมีส่งออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่องเที่ยวนะคะการลงทุนของเอกชนการลงทุนของภาครัฐตอนนี้ก็บอกได้ว่ามีแค่ส่งออกกับการลงทุนของภาครัฐเท่านั้นเองนะคะที่พอจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้หนึ่งในนั้นคือการลงทุนภาครัฐค่ะ
อะฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เรามีการลงทุนกันเนี่ยนะคะหกสอง หกสาม หกสี่เยอะนะคุณนินาการลงทุนภาครัฐเนี่ยเป็นล้านล้านบาทปีหกสองเนี่ยลงทุนไปทั้งหมด
ใช่ อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะคะทั้งหมด สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น กว่าโครงการด้วยกัน
ค่ะ
มาถึงปีหกสาม หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านล้านบาท สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น กว่าโครงการและเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของงบประมาณ
ค่ะ
เรื่องของโควิดต่างๆนะคะก็เหลือเพียงแค่
อา ค่ะ
หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทอันนี้ก็คือล้อไปกับเศรษฐกิจด้วยแหละ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ ห้าล้านสองแสนสี่หมื่น กว่าโครงการ
โอ้โฮ
ทีนี้มาปีนี้ยังไม่รู้นะแต่เอกชนเขาประเมินกันแล้ว
ค่ะ อือฮึ
หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
อืม
มูลค่าเยอะนะคะตัวโครงการเนี่ยก็ไม่น่าจะหนีต่ำกว่า
ค่ะ
ห้า ล้านกว่าโครงการด้วยกันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถามว่าเอ็นิดนึงนะคุณนินาคือโครงการนะมีแต่มันต้องเบิกจ่ายได้ด้วยนะ
ค่ะ ใช่
<laughs> ถ้าเบิกจ่ายไม่ได้
ล่าช้าไม่ได้ คือขนาดปี หกสี่ เนี่ยต้องเร่งเบิกจ่ายกัน เพราะว่าต้องการให้เงินถึงมือทางด้านภาคประชาชนเอกชนอยู่
ต้องลงไปในระบบ
ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยคือในปี
อืม
หกห้า เนี่ยถ้าเกิดเม็ดเงินสูงขนาดนี้ เอกชนเขาก็ต้องวางแผนแล้วว่าจะเข้าไปเพื่อจะชิงเม็ดเงินจากการลงทุนของภาครัฐในส่วนไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างไอ้พวกงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันจะมีการจัดซื้อจัดจ้าง อันนี้น่าสนใจ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
กรมบัญชีกลางถ้าหากย้อนกลับไปนะคะในช่วงประมาณสักต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่มีการประกาศในเรื่องของการยกเว้นและกำหนดแนวทางการปฏิบัติตามกฎกระทรวงของการกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างที่เขามีการแก้ไข
ค่ะ
บางเรื่องบางข้อเพราะต้องการป้องกันการสมยอมกันในการเสนอราคาของกลุ่มผู้ประกอบการ
อือฮึ
เอส เอ็ม อี
อ๋อค่ะ
เพราะมันมีปัญหาไงคุณนินาเพราะฉะนั้นเนี่ยของเดิมนะคะ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็ได้ประโยชน์แต่ว่ามันมีการสมยอมกันก็คือการฮั้วกันเขาก็ยกเลิกไปก็คือไม่ต้องใช้ดุลพินิจละ
อืม ค่ะ อา
แต่ว่า เอส เอ็ม อี ก็ยังได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ขณะเดียวกันอีกหนึ่งตัวก็คือสินค้า Made in Thailand หรือว่า เอ็ม ไอ ที
ค่ะ
อันนี้เนี่ยนะคะก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน เอ็ม ไอ ที สินค้าที่ได้รับรองจากทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยปัจจุบันก็บอกว่ามีบริษัท
ค่ะ
มาขึ้นทะเบียนเนี่ย สามพัน บริษัทคุณนินา
ใช่ค่ะ
และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเดี๋ยวมาดูว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกัน เอส เอ็ม อี ก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะคะเพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยต้องไปลงทะเบียนกับสสวไว้ก่อนนะคะ
อืม
ปัจจุบันมีอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กว่าบริษัท
ค่ะ
แล้วก็มีสินค้ามากถึง หกแสน กว่ารายการด้วยกัน
ใช่ค่ะ เห็นตัวเลขแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาถึงขั้นมีการแจกแจงเลยนะคะว่าโอกาสที่จะเข้าไปชิงเม็ดเงินเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าดูจากเม็ดเงินนะคะที่ทางด้านกระทรวงการคลังนะคะเตรียมสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างก่อนละกัน ว่าเป็นเท่าไหร่มูลค่าอย่างไรบ้าง ตามปีงบประมาณนะคะสำหรับรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะพูดถึงงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็บอกว่าจบเรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาหน่วยงานรัฐดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและก่อนหนี้ทั้งสิ้นนะคะประมาณห้าจุดสองล้านโครงการนี่แหละค่ะ
ห้าล้านกว่าโครงการ อืมค่ะ
คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสูงมาก
ใช่ ของโครงการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ใช่ทั้งหมด ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขเนี่ยก็ไม่ได้หนีจากเมื่อสักครู่ที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเลยว่าปี
ใช่ ค่ะ
หกสี่ เนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน ปรากฏว่าทางคุณแก้วการบอกว่ามูลค่าเนี่ยจริงๆนะ
อืม
เอาแบบเป๊ะๆเลยนะคุณนินา
ค่ะ
หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
อืม
แล้วก็เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็จะมีค่ากลาง
ค่ะ
แต่ว่าเขาสามารถที่จะกำหนดเรื่องของค่าที่จะต้องจ่ายจริงๆสำหรับงบประมาณเนี่ยต่ำกว่าค่ากลางได้
ค่ะ อีก
ก็ประหยัดไปประมาณสัก เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท
ค่ะ นี่เป็นเรื่องดีนะคะในการจัดสรรงบใหม่แล้วก็เรื่องของกฎเกณฑ์อ่ะถ้าเกิดเราไปดูกันต่อนะคะ
อืม
เพราะว่าปีงบประมาณใหม่คนก็จ้องใหม่ละว่าจะยังไงจะเริ่มได้อย่างไร
ทีนี้มันมี มันมีกฎใหม่ด้วยไง
นี่แหละค่ะ <chuckles>
อย่างที่บอกกันไปนะคะว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนระบบเปลี่ยนกฎเกณฑ์เล็กน้อยอะมาดูสาระสำคัญสำหรับล่าสุดเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงให้แต้มต่อกับผู้ประกอบการ
ค่ะ อ่า
เอส เอ็ม อี
ค่ะ
เสนอราคาสูงกว่าผู้ประกอบการทั่วไปได้ไม่เกินร้อยละสิบของราคาต่ำสุดของผู้ประกอบการที่ไม่เป็น เอส เอ็ม อี ก็คือสรุปว่าถ้าหากคุณนินาเป็น เอส เอ็ม อี อ่ะแล้วดิฉันไม่ใช่ปรากฏว่าคุณนินาเสนอราคาสูงกว่ามาสัก
อืม ค่ะ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะให้แต้มต่อคุณนินามากมากยิ่งขึ้นนั่นเองคือ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีโอกาสมากขึ้นขณะเดียวกันถ้าหากคุณนินามีสินค้าที่ไปขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยไปขึ้นทะเบียนกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทเนี่ยก็จะได้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
Made in Thailand ใช่ไหมคะ
อืม
ได้แต้มต่อในการเสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำสุดของผู้ยื่นเสนอไม่เกินร้อยละห้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ มีคุณสมบัติทั้ง เอส เอ็ม อี และ เอ็ม ไอ ที หรือว่า Made in Thailand เนี่ยก็จะได้แต้มต่อในราคาที่สูงกว่าผู้ประกอบการอื่น รวมกัน สอง อันก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะคะ ถ้าดูแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เอ่อ คนที่จะเข้าไปประมูลเนี่ย คุณจะต้องติดเครื่องหมาย เอ็ม ไอ ที แล้วล่ะค่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ได้สิทธิตรงนี้ด้วยซ้ำนะคะ
ไปขอไม่ยากนะ เพราะว่าทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขาก็ยินดีเพื่อที่จะ
อ่า ค่ะ
ประทับตาให้อยู่แล้วถ้าหากคุณเป็นสินค้าแบบ
อืม
Made in Thailand แต่ว่าต้องต้องได้การรับรองจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก่อน
ค่ะ สภาอุตสาหกรรมก่อน แต่เขาบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างวงเงินจะต้องไม่เกิน ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาทใช่
แหมขยับได้ไหมคะ อยากจะไปเป็นล้านสักหน่อยนะคะ เผื่อจะได้วงเงินเยอะขึ้น
ก็
เออ
ก็คุณนินาประมูลหลายโครงการได้
อ๋อเหรอ เอาแต่ละโครงการไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ
ค่ะ
ของหน่วยงานรัฐและการจัดซื้อจัดจ้างนั่นเองค่ะอืม
ค่ะ มาดูความคิดเห็นนะคะของคุณลิซ่างามตระกูลพาณิชย์นายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็บอกว่ากรณีที่กรมบัญชีกลางเนี่ยนะคะมีการปรับปรุงกฎเกณฑ์เนี่ยจริงๆคุณลิซ่าบอกว่าเห็นด้วยนะเพราะว่ามันสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการสมยอมหรือการหัวประมูลได้แต่แต่นะคะประเด็นที่จะสร้างผลกระทบตามมาให้กับผู้รับเหมาคือคือตอนนี้มันมีกฎเกณฑ์ที่ว่าจะต้องใช้วัสดุที่ผลิตในประเทศเป็นองค์ประกอบของการก่อสร้าง
ค่ะ ใช่
ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบไงคุณนินาคุณลิซ่าก็เลยบอกว่ามันรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโครงการเล็กโครงการใหญ่อันนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ในส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันอาจจะสูงเกินไปแล้วก็บอกว่าอาจจะทำให้เกิดการหัวกันเหมือนกันนะระหว่างผู้รับเหมากับกลุ่มผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ภายในประเทศนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าอาจจะต้องไปดูหน่อยเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะเรื่องของการใช้วัสดุก่อสร้างเป็นองค์ประกอบหลักเนี่ย
ค่ะ
ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยมีการซื้อขายวัสดุในประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
คือบอกว่าถ้าหากมันหกสิบอ่ะคุณนินามมันจะสูงเกินไป
อืม
ปัจจุบันก็ใช้กันอยู่แล้วประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเช่นนะคะอิฐหินทรายปูนซีเมนต์เหล็กแบบนี้นะคะแล้วก็มันมีบางอย่างที่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศและอาจจะอยู่ในข่ายควบคุมที่จะเป็นอุปกรณ์เครื่องจักรอะไรแบบนี้ต่อไปอาจจะต้องพิจารณาอีกทีทีนี้ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ผู้ประกอบการนะคุณนินาไปยื่น
ค่ะ ค่ะ
เอกสารไว้แล้วแต่ไอการปรับเกณฑ์เนี่ยมันมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมองว่าถ้าหากกำหนดแบบนี้แล้วก็ไปใช้แล้วเนี่ยมันจะยุ่งยากสำหรับผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
คือต้องไปถอนออกมาไหมถอนโครงการออกมาแล้วต้องยื่นใหม่อะไรแบบนี้
ยื่นใหม่ เสียโอกาส
เสียโอกาสของเขาเขาก็เลยจะขอบอกว่าเออขอเลื่อนออกไปอีกสักปีนึงได้ไหมเออแบบนี้เป็นต้นนะคะ
โอ้นี่แหละ อืม ค่ะ ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าจะกำหนดอย่างไรบ้างแต่ว่าผลดีมากกว่าผลเสียละกันถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่
ทำจริงๆนะคะยังไงก็ตามมันก็จะสามารถหนุนเรื่องของการนำเข้าสินค้าแล้วก็การสร้างงานได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าคนที่ยกเลิกเนี่ยต้องยกให้คนนี้ค่ะคุณกุลยาตันติเตมิตรอธิบดีกรมบัญชีกลาง
นี่แหละ ค่ะ
ที่ออกมาสายฟ้าฟาดประกาศยกเลิก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำงานกับทางสภาอุตสาหกรรมมาโดยตลอดเพราะว่าคุณสุพันธ์มงคลสุธีบอกว่านี่ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะคะในเรื่องของการหัวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืมค่ะ
สมยอมกันในเรื่องของการประมูลคุณกุลยาบอกว่าการยกเลิกแนวทางปฏิบัติเนี่ยตามที่ได้บอกไปเนี่ยนะคะเรื่องของการยกเว้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของการสมยอมกันในการเสนอราคา
ค่ะ
และลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างที่ใช้วิจารณาใช้ดุลยพินิจอะคุณนินา รวมทั้งลดความผิดพลาดในการใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็เป็นเหตุผลในการยกเลิกซึ่งเอกชนก็เห็นด้วยเพียงแต่ว่าถ้าหากพอยกเลิกแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีผลกระทบตามมาเพราะฉะนั้นต้องมีมาตรการในการรองรับเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ ด้วย อืมค่ะหนึ่งปีน่าจะนานไปสักหกเดือนน่าจะปรับตัวทันนะคะ ลองลดแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดดูอย่างนี้นะคะ
เสนอไปแล้วเดี๋ยวรอรอดูอีกทีหนึ่ง
เสนอเออยังไงก็น่าจะได้เรื่องรวดเร็วนะคะอันนี้ทั้งหมดนะคะก็จะเห็นได้ว่าการทำงานของหน่วยงานภาครัฐก็พยายามลดช่องว่างนะคะเรื่องของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แล้วก็กระจัดปัญหาด้วย